ต้มจืดซี่โครงหมูใส่หัวไชเท้ากระดูกหมูนุ่มๆหัวไชเท้าหวานๆก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ ได้ความหอมความนัวของปลาหมึกแห้งมาเพิ่มบอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดมากใครที่ยังไม่เคยลองต้องจัดนะครับ เมนูนี้จัดตามคำขอของ เอฟ ซี คุณมณีรัตน์นะครับขอมาก็จัดไปครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของต้มซี่โครงหมูปลาหมึกแห้งครับมีกระดูกซี่โครงหมูครับ หัวไชเท้า หั่นแบบไหนก็ตามชอบนะครับ ก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะครับหั่นเหมือนหั่นบวบนะครับ ปลาหมึกแห้งครับกระเทียม เห็ดหอมครับอันนี้แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผักชีครับทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับพริกไทยขาวตำหยาบๆซีอิ๊วขาวซุปก้อนรสหมูน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับเกลือป่น เรามาเริ่มที่ลวกกระดูกหมูกันก่อนเลยนะครับกระดูกหมูนี่เราจะลวกก่อนนะครับเอาน้ำเลือดน้ำคาวออกก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่กระดูกหมูครับ ใส่เกลือป่นไปประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ ให้เราลวกเราต้มไปนะครับจนมีฟองนะครับจนมีฟองขึ้นนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ คราบฟองก็คือคราบเลือดคราบไขนะครับ พอน้ำเดือดพอขึ้นฟองแบบนี้นะครับก็ใช้ได้เลยครับก็ให้เราปิดแก๊สเลย เราก็ไปเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างให้สะอาดครับเดี๋ยวเรามาต้มจริงกันครับ สำหรับปลาหมึกนะครับส่วนใหญ่ก็จะนำไปแช่น้ำกันนะครับเพื่อที่จะให้ปลาหมึกนิ่มนะครับเวลามาต้มจะได้ไม่เหนียวนะครับ แต่สำหรับสูตรของผมนะครับผมจะนำมาย่างไฟก่อนนะครับก็ใช้เตาแก๊สเนี่ยนะครับย่าง ย่างให้หอมก่อนครับแล้วเราก็จะไปทุบครับไปทุบหรือไปบดเหมือนกับเหมือนกับปลาหมึกที่เขาย่างขายนะครับ ย่างพอมีกลิ่นหอมนะครับ ก็ใช้ไฟเบาๆครับเปิดเปิดแก๊สเบาๆครับ ก็ย่างงี้ครับแป๊บเดียวให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ ให้พอตัวหมึกร้อนๆนะครับ นี่ครับก็ได้กลิ่นแล้วครับแค่นี้ครับ ก็จะทำให้น้ำต้มของเราหอมด้วยนะครับเวลาเราไปต้มนะครับ จะไม่มีกลิ่นกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นเกลือนะครับ นะครับ พอเราย่างเสร็จมาร้อนๆนะครับก็ใช้สากเนี่ยครับทุบเลย เวลาเราไปต้มนะครับปลาหมึกเราก็จะไม่เหนียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแช่น้ำให้มันเสียรสชาติด้วยนะครับ ทำแบบนี้แล้วก็ปลาหมึกเราก็จะหอมด้วยครับ ได้อย่างนี้เราก็ตัดเป็นชิ้นสักหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนปริมาณที่เราจะใส่นะครับก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับถ้าปลาหมึกเราเค็มนะครับมีความเค็มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเค็มนะครับปลาหมึก ถ้าเราไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ นี่ครับ ปลาหมึกหอมๆครับ เตรียมปลาหมึกเตรียมกระดูกหมูพร้อมแล้วเราก็มาต้มกันเลยครับ ตั้งหม้อที่จะใช้ต้มนะครับใส่กระดูกหมูเลยครับ เติมน้ำให้ท่วมครับ ช่วงแรกนี้ให้เราใช้ไฟแรงก่อนนะครับให้น้ำเดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดนะครับถ้ายังมีฟองนะครับเราก็ช้อนฟองออกให้หมดครับ ช้อนฟองเสร็จแล้วก็ให้เราหรี่เป็นไฟอ่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นครับ ซุปก้อนครับ กระเทียมกระเทียมนี่บุบพอแตกนะครับ ก็พริกไทยขาวครับตำหยาบๆครับใช้พริกไทยเม็ดแบบนี้มันจะหอมนะครับ รากผักชีครับเห็ดหอมครับ ปิดท้ายที่ปลาหมึกนะครับ สำหรับหัวไชเท้านะครับเราจะต้มไปประมาณยี่สิบห้านาทีก่อนนะครับเราถึงจะใส่นะครับ ต้มไปประมาณสักครึ่งทางก่อนครับเพราะว่าถ้าใส่ไปตอนนี้มันจะเละเกินไปนะครับ เราก็จะปิดฝานะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าไฟอ่อนนี่อ่อนประมาณไหนนะครับ นี่นะครับไฟนะครับ ไฟก็เบาที่สุดเท่าที่เราจะเบาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราปิดฝานะครับ เราต้มแบบนี้เนี่ยจะทำให้กระดูกหมูเรานุ่มนะครับ มันไม่ได้เปื่อยยุ่ยนะครับมันจะเปื่อยนุ่มนะครับ มันจะอร่อยนะครับใช้ไฟเบาๆตุ๋นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ พอเราต้มมาได้ยี่สิบห้านาทีนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ ตอนนี้กระดูกหมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับยังไม่เปื่อยดีนะครับแต่ว่าเริ่มสุกแล้ว ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆชิมรสนะครับ ชิมรสดูนะครับว่ามีความเค็มมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับปลาหมึกที่เราใส่ไปนะครับ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับปลาหมึก ถ้าเค็มมากอยู่แล้วเราก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อยครับผมก็จะแต่งรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลมะพร้าวครับน้ำตาลมะพร้าวนี่นิดหน่อยนะครับอย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันจะเลี่ยนนะครับเพิ่มความนัวนะครับ ไม่ใส่เลยก็ไม่กลมกล่อมนะครับ ก็จะเค็มโดดๆครับแล้วก็ปิดท้ายที่หัวไชเท้าครับ เราก็ตุ๋นต่อนะครับจนหัวไชเท้าเราสุกนิ่มนะครับเป็นที่พอใจนะครับกระดูกหมูก็จะเปื่อยพอดีนะครับ ใส่หัวไชเท้าแล้วเราต้มต่อมาอีกยี่สิบนาทีนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ หัวไชเท้าก็สุกใสดีแล้วนะครับกระดูกหมูก็เปื่อยนุ่มดีมากครับ มีความนุ่มเด้งนะครับ ไม่ได้เปื่อยเละนะครับมีความนุ่มเด้งครับ ปลาหมึกก็ไม่เหนียวนะครับ เราก็จะปิดท้ายที่ผักชีนะครับผักชีหั่นท่อนครับ น้ำซุปใสๆครับ หอมน่ากินมากครับ ต้องลองครับเมนูนี้ต้องลองต้องจัดครับใครที่ยังไม่เคยลองนะครับ หอมปลาหมึกด้วยครับ ทั้งปลาหมึกทั้งเห็ดหอมครับไม่รู้จะหอมอะไรดีครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ต้มจืดซี่โครงหมูปลาหมึกแห้งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหอมน่าทานมากครับ หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านอีกแล้วครับเมนูนี้ ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับลองทำทานดูนะครับสูตรนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ